ผมทำมาโคไว้ตอนใครเคยเล่นเซิร์ฟแปดเก้าบางตีเคยเล่นป่ะ
เคยดิพี่
เออที่ไปวิ่งยิงไอ้นั่นน่ะปั๊มอ่ะ
อ่า
มันจะมีรถอยู่ไอ้พี่รักไก่มันชอบไปวิ่งยิงรถ
รถสีรถแท็กซี่เหลืองๆอ่ะ
เออ
อ๋อ
แล้วฮอลอยพวกวิ่งไปแล้วก็ยิงแมสคิว แล้วก็เจอหน้า
นี่มัน skill พี่โอนี่
ไหนลองดิ
ย้ายกันสักที
จะหลุดอีกวะบอล ไก่
พี่
หาบอลไปถึงหน้าห้องแล้วน่ะ
ยาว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 
โอ้ยแม่งหลุยหลังไอ้สัตว์ ในห้องพี่ขวามือพี่แชมป์ เออ นอกนั้นยาวหมดเลย
ไปอาร์คไปอาร์ค เฮ้ยบาเลสเอา
โอ้ยบาเลส
บาเลสโดนบาเลสถึงก็กลับ
ชายา
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยตีเอาเลยตี
เอาเร็วเร็วเลยยาวยาวยาววัดให้หมด
พี่ตี
วัดกันให้หมดน้อยไป
ไปซ้อนซ้อน ไอ้ ไอ้พี่พี่ ย้าย
เร็วเร็ววิ่งไอ้วิ่งเร็ว
อย่าให้ฟันฟันฟัน
ล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้
ฟันแม่งเลย
ยาวพี่ยาวเออ
ล่อไว้ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ยังยิง
อะไรอะไรให้น้องมันเกิด
ทุย
<laughs> กูยิงแล้วมันไม่ตายเลยอะ ไม่เปิดกับเอฟเฟกต์กระสุนแม่งยิงยากว่ะ
ไม่ยากหรอกพี่
ยิงไม่เห็นลูกกระสุนอะ
ปิดปิดแล้วก็ดี
ผมก็ปิดหมดอ่ะ
เปิดนะ ผมเปิดรอยกระสุนแต่ปิดรอยเลือด
ยังไม่มาเลย
เออปาระเบิดมา
แม่มันซื้อตัวผู้หญิงมาเลยแป๊บเดียวอะ แม่แต่หน้ากากเสือด้วย
ยาวมาแล้วยาวมาเลย
มายาวมายาว
เฮ้ยโหนี่อาร์คไทยนี่
เฮ้ยเฮ้ยยาวยิง
นี่ว่า
เฮ้ยพี่ไอ้สามแยก
สามแยกสามแยกมา
สองแยกสองแยก
แล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยช่วยกูหน่อยเว้ยโอ้ยเหี้ย
เข้าบีเว้ย
ขึ้นมาแล้วน่ะ
โอ้ไม่นะ
สามแยก
เออ อยู่ยาวไปเลย ลองบาเลตนะยาว
พี่ผมจะเป็นโรคบาดทะยักไหมเนี่ยเราปืนสนิมยิง
เฮ้ยเอลง เอลงแล้วอ่ะ
โอ้โหลูกซอง
ไหวอย่างเดียวไม่มีความแม่นเลยสัตว์
โอ้โห
บักบักสองตัว
น่าจะรอนะผม
เข้าบักแล้วเหรอพี่
บัฟ
เอออยู่ในบักสองตัว
บีไปละ
โดนทุกนัดเลยเนี่ยมันไม่ตายวะ มีสองตัวนะแชมป์
ต่อไปเจ็ดเจ็ดนะโอเค บอกมีหกเราต่อให้
ต่อต่อให้เลย
บอลมองที่เอพี่หน่อยดิ
ขวาพี่หันซ้ายโอ้ยหัน
ถอยหลัง
เฮ้ย
ลึกไปพี่
ถอยหลัง
เยอะเกิน
มี
อยู่
อยู่
มีมี
ท่านเอท่านเอเล็งอยู่
แค่นี้แท่นเอตัวเนี่ยมุมมุมซ้าย
บาเลสลองไปหายิงเลย หลังหลัง
มีบังก็มี
เฮ้ยบัส อุ้ย เหี้ยเยอะไปปะวะ
ถ้าพี่เก็บหมดนี่โคตรหล่อ
ไอ้ถ้าไม่มีบั๊กอะได้อยู่ ไปอยู่ในเอตัว น่าจะเอาบั๊กก่อนเนาะเอาท่านเอบาเลส
อืม
เฮ้ยมีอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่บอกบอกพี่บอกออกไปยิงก็ไปเลยนะ มาแล้ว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 ง้างคลิปก่อนไอ้คลิป
ย้ายเอานี่
มาแล้ว
ปืนพี่ไออยู่ไหนวะ
ไม่เห็นนะ
เอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลยพี่ลองใช้นี่ดู
ใจเย็นใจเย็นเข้ามาให้เข้ามาก่อน
ปืนไรท้ายเหมือนเรา
เฮ้ยแชมป์ปืนมันนี่นะเว้ย
มีงานหนัก
สามแยกสามตัวเอ้ยไม่ใช่ยาวสามตัว
พี่น้อยดูแต่ท่านเอไว้เลยเดี๋ยวผมดูสามแยก
อุ้ยโดนด้วยเว้ย
ทำไมไปบินล่ะพี่
ชิดมันชิด ปล่อยมันปล่อยมันเข้าไม่ได้ต้องเข้า
ดีดี
เฮ้ยพี่ไอ้ลองหลัง
บันไดเอ
เอาน้อยหนีไปชั้นสองเขาดันแล้ว
มาแล้วครับ
ขอแล้วพี่ชอบ
อยู่ไกลนะว่ะ
ยังอยู่ไกล
อุ้ย
คุมหมอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ยาวเข้า
แยกยิงช่วยพี่ไอ้หน่อย
ตายแล้ว
ตายแล้วน้อยไปชั้นเอมเดิม
นั่นเอดิ นั่นเอ
โอ
ลงมาลงจริงด้วยเฮีย
ย พี่น้อยอย่าสไลด์อย่างนั้นเลยต้องกระโดดขึ้นไปดูเลย
มันเคาะเลย
น้อยสไลด์แม่งจับจังหวะได้มันช้าไง
แน่แน่
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปวัดอย่าไปวัด เออ เสียไม่ยิงเลือด
ไม่ไหวบอก
สมองเต็มฝาเลยอ่ะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองกับเอลึก
โอ
เฮ้ยแชมป์จะตายแล้ว
้ย
เออ
อยู่บันไดเอบันไดเอ
เอดิฟเอดิฟ อยู่ในหลุมอะ
ตีอ้อมเลยตีอ้อมดิ ขึ้นไปทำควยเลยแล้ว
เนี่ยอ้อมหน่อยพี่
ในหลุมอะในหลุมอะ
เออ
ปืนปืนตีปืน
เออ
เฮลเมตเลย
ผมกำลังเอาปืนใหม่เลย
หน้าเปิดเลย
มันใช้ปืนนั่นน่ะปืนบาเซล บอลไม่เอาแล้วปืนมึงไม่เจ๋งแล้วว่ะ
โอ้ไม่เป็นเลย
<laughs> ปืนนายแม่งไม่เจ๋งเลยอ่ะ
เออเอาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ผมหลุดยังอ่ะ
ยัง
หลุดแล้ว
เดี๋ยวว่า
ยี่หลุดบ่อยยังวะ
ผมนี่ละเครียดแทนเลย
เออ มาแล้วบอกเลยนะเว้ยสามแยกอ่ะ มันขึ้นมา
มาทะเลระเบิด
เอ ทะเลลงทะเลลงน้อยปาระเบิดเลย กูยิงไปแล้วโทษ เหลืออีกตัวยังเหลืออีกตัว
มีมีตีมีอยู่ตัวนึง
ยาวสาม ไอแชมป์ไล่แล้ว
วิ่งออกมาแล้วน่ะ โอ้ยเยอะ
อุ้ย
อยู่ตรงชั้นชั้นล้มตัวนึงนะ ข้างนอกตัวนึง
ยาวนอก
ไม่น้อยไม่น้อยดันเลย
เดินปีเก้าเลย
ระวังระวังขวามือ
มันกระตุกเนาะ
เอาดิเอาดิ
เอ้ยซ้ายมือก็มีไม่น้อย
ก้ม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 
เอ้ยตัวเดียวตัวเดียวพี่ต่อเจ็บหนักอ่ะ
รอพี่รอรอ รออยู่บีบัฟรออยู่บีบัฟอยู่ระวัง
ยาว
โอ้โหไม่ตายโทษโทษโทษ
โอ้โห เหลือสามสิบ สิบเลย
ดูนอนเห็นนมกูเลย
สามเก้า
บะลองบะเลย
โอ้
เฮ้ยมาไวอะแชมป์
ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวผมไปชนมันพอดี
ยาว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 
โอ้โห
ยาวเยอะยาวเยอะยาวเยอะ
เออ
ดูบีสักตัวดิ
ที่จะเข้าห้อง
เดี๋ยวโดนไหลกันเนาะ
บันไดเอมีตัว
นี่
มีพันยามีพันยา
พี่น้องไม่ต้องสไลด์กันเลย
แยกไว้
เฮ้ยสามแยกเข้า
ตัว
อุ้ยจับแยกเยอะ
บักอะประมาณร้อยกว่าตัว
เล่นกี่คนวะ
อ่าเห็นละ
Headshot. Bomb has been planted.
อ่า
ตัวพี่
จำโดนอะไรงืมงืมอยู่ก็
Triple kill.
เฮ้ยตัวเดียวพี่ตัวเดียวโคตรไก่ตัวเนี้ย
เนนั่นเลย โอ้โหเอามันโจมัน
ไป
โอ้ไป
อัดไป
โอ้ย
เก็บเท่าไหร่วะสี่ห้าตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
แม่งนั่งเหลี่ยมโคตรดีเลยตรงบันไดอ่ะที่กูเห็นก่อน
Bomb defused.
ไม่ธรรมดา
Mission success.
ไอไอ All right. ไอไอพิมพ์ว่าสง่างามไปหน่อย
ถึงเช้าอะ
ขับไปแจม
เฮ้ยตีอยู่ไหนวะนะ
ยาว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 
ทางไง สามแยกแยก
Double kill.
เฮ้ยพี่น้อยโดนแล้วน่ะ
ร้อง
เพื่อนเองตัวนึง
ใครเปิดเพลงวะเพลงวะ
อุตส่าห์ฟังเสียงอยู่
เข้าไอ้นี่ที่อัดอยู่
เจอแค้นไก่ยังฟังเสียงอีกเหรอ
ได้เราต้องเก็บทุกรายละเอียด เขาอัดอยู่ด้วย
เสียงโบ๊ะ
เอ้าใช่เหรอ
เออ
เอาพี่ต่อคลิปเหรอ
อัดคลิปอยู่
โอ้โหผมหลุดเป็นเสี่ยวเลย โอ้ไม่บอกว่าอัดคลิป
ยาวมาอีกนะยาวมาอีกสองตัวสามตัวเลย
โตกลับไม่ไหวเลยตาย ตันหนี
แชมป์กันชั้นสองใช่ปะ
กันดิกัน
โอเคโอเค พี่ได้ฟังทางยาว กุ๊ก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 
มันแม่
โดน
เอจะลงนะพี่น้อย
บันไดเอบันไดเอ
ไปโดดแล้ว
น้อยแยกคู่ไปเลยนะ
สามแยกไปแล้วสามแยกไปแล้ว
เอายาวเข้าสิ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อยู่บันไดเอไม่ใช่
มีจังเหลือสิบจังหวะ
โอ้โห
อยู่ไหนอะพี่
ดิฟตัว เจ็บด้วยเจ็บด้วยตัวเนี้ย
มามาจูบปืนท่านเอหน่อยสิ
ไปเจ็บพี่น้อยตัวเจ็บ
ไอ้ไปชั้นสองแล้วใช่ป่ะ
เออ ชั้นบีอ่ะ
ไปได้พี่
เข้าบีแล้วกันนะ ชั้นบีจะเข้า เฮ้ยเออเดี๋ยววัดหัวไม่
บีเก้าสิบ
โอ้โหเฮียแม่งแฟด
โทษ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 
เข้าบีตัวนึงสามแยกสามแยกมี
สามแยกสามแยกหลบอยู่ชั้นหนังสืออะจะตายละ
เฮ้ยเข้าบีก่อนตัวนึงเฮ้ย
ท่านเอเลย
เก็บหมดได้เท
อาราบักอะ
เอาแบบพี่เลยแก
ไอ้ควยนี่ก็เปิดเพลง
เปิดเพลงกวนกูจังกูจะยิงทางยาว
สุดใจสุดใจ
อิงกิตใช่ไหมอิงกิต
เออแม่งเสียงแม่งไม่ได้เรื่องเลยอิงกิตที่อะไรเนี่ย
เข้ารอบมันได้ไงวะ
เออ
มันก็ร้องดีนะไอ้ว่างมา
ไม่ดีพี่ตอนมันขึ้นเสียงว่าสุดใจแล้วมันลงสุดใจไม่ไม่นี่เลย
ไอ้ไอ้คู่ไอ้ฟาร์มก็ไอ้นั่นก็เสียงไม่ดีนะเว้ยไอ้ฟาร์มอะร้องไม่ดี
ดี
เออ
เสียงแม่งเหมือนแจ็คทูคัลเลอร์เลยนะเว้ย
อืมใช่
ไอ้ฟาร์มนี่พี่ไอ้ฟาร์มมันมันไอ้นี่มันดีเว้ย
น่าจะเด็กเส้นอ่ะ
มันอารมณ์มันดี
ไอ้ฟาร์ม
แต่เมาเจ็บแล้วเว้ย ได้ปะ
ไม่ได้
อย่าแพ้นะเว้ย
อย่าแพ้ปสี่นะเว้ย
สีเนี่ยยังดักอย่างเงี้ยไม่ได้ประโยชน์หรือเปล่า มาทางซ้ายนี่เหลี่ยมทางซ้ายนี่
สามแยก
อยู่ทางหน้าเออะ เอออยู่
ค่อยๆค่อยๆสองน้อง
ถ้าเวลาบอลแทนแข็งก็หลบเข้ามาข้างหน้าเลยอย่าอยู่ให้มันเอออยู่อย่างเงี้ย เข้าบีแล้ว
บีเข้า
สองตัว สีดันเข้าบาร์โคเจอร์นะ
โอ้ยไม่ตาย
กล่องตัวนี้มาได้นะ
ไอ้น้อยบุกมาระเบิดอีกแล้ว
บีเข้า
บีเข้าบีวิ่งบี
ข้างล่างขวามือ
ที่วาง
ตัวที่วางมันนะ
สวัสดีครับที่วางพี่น้อย
น้อย
ข้างล่าง
ว่าไงพี่
Win.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หายใจไม่ทั่วท้องเลยกู
โดนมายับเลยอ่ะ